สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องนอนๆอยู่จู่ๆงานวิวาห์ก็หายไปเพจผู้แปลที่มาสบายๆไปไหนกันเลยเมื่อกี้เรากำลังดูซีรีส์เพลินอยู่อ่ะ ดูตั้งนานแล้วเราเพิ่งรู้ว่ามีมังงะลงใหม่ มีมังงะในเพจผู้แปล ไม่ใช่ลงใหม่ดิเรื่องนะกลับอีกเรื่องกลับอีกเรื่องหนึ่ง การรักษายายของเธอจะราบรื่นหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอ แต่แต่ฉันไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขของคุณได้ ถ้าหากฉันทำแบบนั้น ก็เท่ากับฉันกำลังขายตัวและยายของฉันต้องไม่เห็นด้วยแน่ๆ เด็กคนนี้ทำไมถึงดื้อขนาดนี้นะ หากคุณชายอย่างฉันได้ได้ผู้หญิงคนไหน ไม่มีทางที่จะ ไม่ได้มา หากคุณชายอย่างฉันอยากได้ผู้หญิงคนไหน ไม่มีทางที่จะไม่ได้มาครอง ทำ ทำตัวไม่ถูก เคร่งขรึม ฉันไปได้หรือยัง เลี้ยวฟองส่งเขากลับไป ในที่สุดก็หลุดออกมาจากแดนปีศาจได้สักที ถูกหักหน้าไปซะขนาดนั้น คงไม่มายุ่งวุ่นวายกับฉันอีกแล้วมั้ง เสี่ยวมู่รีบมาเร็วเข้าประกาศรายชื่อผู้ฝึกงานออกมาแล้ว จริงเหรอ เธอถูกจัด จริงเหรอ เธอถูกจัดจัดให้ไปที่ไหนล่ะ แล้วเห็นของฉันหรือเปล่า ฉันได้รอบอกข่าวดีกับเธออยู่นี่ไง เราสองคนได้อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย เสี่ยวมู่ข้อขอแสดงความยินดีด้วยนะ ฉันเห็นตำแหน่งฝึกงานของเธอในในประกาศตำแหน่ง แหน่งที่ใช้ได้เลยล่ะเลยนะ อืม ขอบคุณนะ คอของนายไปโดนอะไรมาหรอ ทะเลาะกับใครมา เฉินเฉินเจียวเจียวสั่งให้คนมาทำร้ายฉันน่ะ ฉันบอกเลิกกับเขาไปแต่เขาไม่ยอมจบ ตอนนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าเขาเป็นยังไง สมควรแล้วล่ะ ที่นายดันตาบอดเองนี่ นี่เธอสองคนคืนดีกันแล้วใช่ไหม ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วย ยินดีด้วย มันคุ้นๆนะทุกคนเราเคยได้ยินอ่ะ ยินดีด้วย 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 ใครเคยได้ยินอ่ะ ในไลน์มันมีสติกเกอร์ที่พูดแบบนี้ เสี่ยวมู่ฉันดีใจมาก ขอบคุณนะที่ให้อภัยฉัน จูบได้ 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 นายบ้าหรือไง แม้ว่าฉันจะให้อภัยนายเออ แม้ว่าฉันจะให้อภัย แม้ว่าฉันจะให้อภัยนายแต่ฉันไม่มีทางกลับไปคบกับนายหรอกนะ งั้นวันนี้ฉันขอบอกนาย งั้นวันนี้ฉันขอบอกนายให้ชัดๆเลยนะ ฉันกับนายน่ะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีก เลิกยุ่งกับฉันสักที อ้าว ตกลงยังไม่คืนดีกันหรือไง น่าสมหรอ น่าสมเพชจริงๆ จบสักทีเราจะได้ไปอ่านมังงะกันต่อ แต่เราต้องอ่านเรื่องนี้ต่อ เตรียมรอเรื่องนี้ได้เลยอีกครึ่งชั่วโมงลงนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเจอ